สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับ เล่าสู่กันฟังไม่ได้มาสอนนะครับ ก็คือการทำหน้าปกคลิปนะครับ เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ เราก็ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ ไฮไลท์ที่เราวิดีโอของเราเลยก็คือภาพดอกไม้สวยๆนะครับ ในที่นี้นะครับผมได้ถ่ายภาพดอกถั่วบราซิลนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ข้อความไปด้วยนะครับนะเพื่อจะเป็นคล้ายๆเป็นเนื้อเรื่องนะครับ นี่ใส่พิมพ์ไปเลยครับ ถั่วดอกบราซิลออกดอกสวยงามมากอะไรประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วข้างล่างก็จะมีฟอนต์นะครับเห็นไหม เอ เอ เนี่ยมันจะมีฟอนต์มีรูปแบบนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ เราจะเอาแบบไหน แล้วก็พื้นหลังจะเปลี่ยนเป็นสีขาวสีแดงสีอะไรได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดนะครับเรามาตัดให้เหลือสักสามวิสี่วิไง เห็นไหม เวลาคลิปของเราเปิดมามันเห็นภาพปกก่อนนะครับ แล้วก็นำวิดีโอมาใส่ข้างหลังนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มนะครับหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับนะครับ เสร็จแล้วนะมาดูตัวอย่างที่สอง เราอาจจะใช้ปกเรื่องราว อย่างเช่นเราไปถ่ายบอนสีฮะ ทีนี้ไปถ่ายบอนสี เราอาจจะพาไปชมบอนสีดารารายอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเหมือนเดิมครับนะ เอาภาพนิ่งก่อนนะครับ ตั้งหัวข้อดีๆนะครับ มีขยายใหญ่ๆนะ เพื่อให้เป็นที่ดึงดูดนะ เวลาเขาเห็นหน้าปกคลิปของเรานี่ เฮ้ย อยากกดเข้ามาดูเฮ้ย ประมาณนี้นะครับ เป็นการเพิ่มเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ skill ขั้นสูงมากนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ย่อลงมาสัก สามสี่ วินะครับ เป็นเทคนิคดีๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ